เก้าหกเจ็ดห้า
เก้าหก
เก้าหกเจ็ดห้า
ครับ
เก้าหกเจ็ดห้า
ครับ
ฟ้าลิขิตว่าเจ็ดสิบห้าว่าเจ็ดสิบห้า ให้เจ้าดีไปทั่วฟ้าและราตรีกาล เจ็ดสิบห้าขอให้เจ้าเกิดบุญบันดาลแสนล้าน ขอให้เจ้าจงมามะมามา ในวันจันทร์ที่นิมิตตังมหาชาติกำเนิด วันที่สิบเก้าใช่ไหมลูก อาริยเมตไตรมหายาน เดือนใดลูก ปีพศใดลูก ขอวิริยะทานังมหาพุทโธจงบังเกิดสาธุสาธุ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จงเป็นพุทธทาวาสอำนาจวาสนาอริยเมตไตรมหายานก็ขอเป็นหางวด หรือเก้างวด ปู่เทพกาสิปงอนิจจังทุกขังและตาเข้าสู่ล่มกาสาวพัส ขอให้บุญบันดาลจงเกิดนิมิตัง ถึงสีได้หรือว่าได้สิเป็นหรือบ่เป็นใจตั้งมั่นก็สิขอละกรรมตัดกรรมสักวาลาหนึ่ง ตามบุญบันดาล ขอแจ้งอนุสงส์ต่อ เอฟ ซี เฮาหรือผู้มีจิตศรัทธาผู้รวมบุญรวมสร้าง ตลอดท่านผู้เป็นองค์ประธานก็คืออริยนสงฆ์ คณะหมู่บ้านตลอดท่านอาจารย์ บุญเรือ ผู้ท่านได้ก่อตั้ง เป็นอนุสงส์พร้อมกับผู้มีจิตศรัทธาร่วม ทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนในท้องถิ่น ผู้เทพขอกราบเรียนเชิญคุณงามความดีนี้จงประจักษ์และจรรโลงไว้ซึ่งพุทธศาสนามหายานในเป็นพระไตรมาสมหาพระปฏิโมกข์ในอริยเมตไตรชูชนรุ่นหลังก็ขอเป็นบุญบันดาลทุกอริยนสงฆ์ด้วยเถิดสาธุ
สาธุครับ สาธุสาธุสาธุอ่ะ ก็บอกบุญกันนะครับวันที่ยี่สิบห้าเด้อพี่น้องวันที่ยี่สิบห้านะครับ ให้มากันหลายๆหมองนี่นะครับวันที่ยี่สิบห้าจะถึงนี้นะครับปู่จะปล่อยเลขเด็ดด้วยนะครับผม ปู่สิปล่อยเลขเด็ดนำเด้อพี่น้อง
เป็นงวดที่สามแต่ก็เป็นงวดที่แปดลูกเพราะปูบ่ได้ออกซื้อมาหางวด
งวด ครับ
อาคารเจ็ดงวดไปแล้ว
ครับ
อ่าผ่านเจ็ดงวดปูบ่ได้ปล่อยมาหาคือปล่อยได้สองงวดแต่ปูอยู่ในอานิสงส์ความมืดแต่ศรัทธาด้วยปูตั้งมันหางวด
ครับ
การเปิดโลกก็สองงวด
ครับ
ธรรมยานร่วมแล้วก็เป็นเจ็ดงวดแล้วนี่เป็นงวดที่แปดลูก
ครับ
เข้าสู่วาระที่แปด
ครับ ปูก็คือสิปล่อยสิปล่อยกับเวลาประมาณสักบ่ายสี่โมงเป็นต้นไปแม่นบ่ครับ
ได้มากกับ แมนครับเสร็จจากพิธีบวงสรวงเส้นไหว้กนมันอริยนาสงฆ์ก็เป็นวันเวลาอันเป็นเลิกใช่
คือ ครับ
สเวตฉัตร ก็ขอเป็นนพนั่นเกศแก้วเกษายพงฟ้าพงดินในศิษยานุศิษย์ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาพลังบุญ
ครับ
ด้วยแรงศรัทธาให้เป็นพลดกเจ้าให้เป็นคนมหามุนีเป็นพระปฏิโมกข์ที่
ครับ
อริยนาสงฆ์ผู้มีฤทธิ์เดช
ครับ
ขอกราบเรียนเชิญทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนทุก เอฟ ซี ทุกสถานที่
ครับ
เพราะว่าไกลหรือไกลเมืองนอกเมืองหน้าที่ติดตามปู่เทพมาเป็นระยะนานหรือชั่วระยะที่บังเกิด
ครับ
ก็ขอบอกบุญร่วมอนุสงส์ท่าน ข้าแต่อนุสงส์แห่งเพื่อนบ้านข้าแต่อัฏฐมหายานเพื่อนยังลูก
เขาเอิ้นลาวพัฒนาครับ
ลาวพัฒนา เสติมันตังจะบังเกิดเป็นแก้วกัลยาณมิตรสิทธิกำมังอาราธนาอริยนสงฆ์อริยเมตไตรมหายานข้าพเจ้า
ครับผม
ขอเป็นเนื้อนาบุญอีหลาทั้งหลายคนท่านทั้งหลายอยากได้อยู่บ่ลูกหรือ เอฟ ซี ทั้งหลายอยากได้อยู่บ่ลูก
อยากได้บ่ครับเล่าอยากได้บ่เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
เกิดก็ขอให้เป็นเสวตฉัตร
เพื่อนบ้านเด้อ
อันมันเกิดก็ขอให้เป็นเนี่ยนาบุญให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยความสุขทางใจขอให้บังเกิดกิเลสบุญเกตกรรมก็ขอให้ตัดด้วยอริยนสงฆ์คำว่าปัญญา
บาท
เมื่อนี้ปู่เทพในเมื่อขอก็มีให้
ครับ
สำเร็จหรือบ่สำเร็จได้หรือบ่ได้ขึ้นอยู่ในอัฏฐมหายานให้คงฟ้าคงดินขอจตุพรอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพปูวงขาวจงนิมิตตังอำนาจวาสนาว่าโคดมมหามุนีเจ้าจงประทานฤทธิเดชอำนาจวาสนาเทพปูวงขาวจงประทานฤทธิเดชให้บังเกิดแห่งอริยเมตไตรมหายานในวันที่เท่าไรลูก
วันที่เท่าไหร่เพื่อนบ้าน วันที่สิบเก้าครับ
สิบเก้าตรงกับวันยางลง วันจันทร์เสลกฉัตรอำนาจวาสนาจันเจมล่าอริยเมตไตรจันเจิดล่าอำนาจวาสนาจะบังเกิดแห่งโคดมมหามุนีเจ้าหรือไม่เลขหรือบุญบันดาลตนใดที่จะเป็นนิมิตตังอำนาจวาสนาขอให้เจ้าจงมาอริยเมตไตรมหายานจงมามะมามายากตนังพมมาสิริมหาพุทโธจงโหผินจงอริยเมตไตรมหายานสู่ดาบุตรมหามุนีเจ้าไม่ว่าเจ้าจะอยู่ณพงไพพระในสนใดข้าพเจ้าขออริยเมตไตรมหายานจงเป็นเนื้อนาบุญนะอาอุอุอมะอริยเมตไตรมหายานจงมาเป็นนิมิตตังมหาชาติกำเนิดทรัพย์สินเงินทองนะชาลิติมหาพุทโธนะโมพุทธายะจงมามะมามายากตนังภุมมาสลิมหาพุทโธนะกตังภุมมาเสติยันตัง ยากตนังภุมมาสลิมหาพุทโธ เลขสีโตปูเทพเมืองศรีสะเกษหรือเทพปูขาวสี่ประธานนะลูกเด้อ ตัวแรกคือเก้า
เก้า
ตัวแรกคือเก้า
ปากกาวะเนาะ
ตัวที่สองคือยันตมหายาน เลขหก
หกหก
ตัวที่สามคือเนื้อนาบุญ เป็นเจ็ด วิริยะมหายานทานังอำนาจวาสนาดาบทมหายานอัญญาโกณทัญญโมคคลานัสสารีบุตรขออริยเมตไตรมหายานว่าห้าพระองค์ทรงพระเป็นบุญญาฤทธิ์
ห้า
เก้าหกเจ็ดห้า
เก้าหก
เก้าหกเจ็ดห้า
ครับ
เก้าหกเจ็ดห้า
ครับ เก้าหกเจ็ดห้าเด้อ ตัดเอา มีเก้าหกมีเจ็ดห้า
ก็คือเก้าหกลาง
เก้าหก
เจ็ดห้าบน
เก้าหกล่างเจ็ดห้าบน
เก้าหกล่างเจ็ดห้าบน
เพื่อนบ้านนะครับ
สามตัวบนก็คือหกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้า สามตัวหกเจ็ดห้า โอ้ปูเขียนให้แล้วเอาเอาชัดๆเลยบัดเจอนี่
ทวาดอำนาจวาสนาพุทโธมั่ง ธัมโมมีสังโฆดี ดีด้วยพรอันประเสริฐเลิศด้วยปัญญาทรัพย์สินและเงินทองอายุมั่นขวัญยืนสาธุ
สาธุ
สี่ตัว
ล่าง ไปหาล่าง บนต่างหาก
ที่หนาบน
ทำไม
จ้า
ล่างต่างหากว่า
ที่หนาบน หกเจ็ดห้าบน
ที่ล่าง
หกเจ็ดห้าบนเก้าหกล่าง เพราะหวยเรามันจะมีสี่ตัว
บุญดีก็คอยมั่งนี้นะลูกเด้อบุญดีก็คอยแรงนะลูกเด้อ
ใช่เออปูใจ
แท็กซี่ตรงเลยเด้อ
มา
นิมิตตังมหาชาติ นิมิตตังมหาชาติกำเนิด นิมิตตังมหาชาติกำเนิด นิมิตตังมหา
หมุนหมุนแม่ปูหมุนทั้งปีในจังหน่อยหนึ่งครับโอ้ครับชัดเจนเลยว่าเดี๋ยวนี้ อ่ะ เก้าหกเจ็ดห้าเก้าหกกับเจ็ดห้าสามตัวก็คือเก้าหก ห้าเป็นบ่
ไม่สามตัวหกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้า อ๋อสามตัวหกเจ็ดห้านะครับ หมุนอีกหน่อยหนึ่งปูครับโอ้ขอบคุณหลายครับผมชัดเจนเนาะแคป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 ไว้ครับ แคปไว้แคปไว้แคปไว้
ครับผม อารมณ์นิดนึงครับ โอเคครับ
เก้าหกเจ็ดห้า เพื่อนบ้านเด้อเนาะพี่น้อง วันจันทร์นี่เด้อครับหมุนมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเดี๋ยวชัดเจนชัดเจนครับ ลงลงอีกนิดนึงครับโอเค โอเคครับเดี๋ยว อ่า ตัวนี้คือ ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนานะครับ ในวันที่ วันที่เท่าไหร่วันที่สิบเก้าเด้อพี่น้อง วันที่สิบเก้านะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ เบิงเด้อนี่โอ้ยมาขอเอาอย่างหลายเลยบัดนี้
หกเจ็ดห้า
นี่ขอเอาคักเลยบัดนี้ครับ
รวยเลยก็คือเก้าหกเจ็ดห้าเลยสี่ตัวครับแต่
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณปู่เทพด้วยนะครับผม
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น